ดีนะ ไหลดีครับ 1,960 ไหลต่อไปครับอูซื้อมา 5,000 ได้คืนเลย คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาละผมก็กราบสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้พี่เขือพามาอยู่ที่เกมลูกรักนะ Wild Bounty Showdown นะครับวันนี้จัดงบมา 2,000 ถ้วนๆนะครับ เอามาทำอะไรดี อ่ะเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ก็แล้วกัน จัดไป2ไม้ ซื้อฟรีเกม bet 10ซื้อยัดเลย เข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะครับย้ำอีกรอบหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพี่เขือด้วยนะครับวันนี้เน้นซื้ออย่างเดียวอัตราการแตกตอนนี้ 3 ทุ่ม 5 นาที 92% 92% นะครับ กระโดดแล้วกระโดดอีกกระโดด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  ซื้อไป750กำไรแล้ว 1,000 โคตรไว ไวมาก เน้นซื้ออย่างเดียวแล้วกันนะครับแบ่งเป็นทุก2ไม้นะ2ไม้นะ อันนี้น่าจะซื้อเบ็ด20ได้เลย จะแบ่งเป็นอย่างนี้เลยนะครับ2ไม้วัดเลยนะครับไม้ถ้าเมื่อไหร่ไม้แรกไม่ได้มันต้องมีไม้แก้ไม้ที่2ไม้ที่2ไม่ได้อีกนั่นแหละ นอนฝันดีราตรีสวัสดิ์ ไปครับเบ็ดยี่ 1,500อ่ะ2ไม้นะครับแบบนี้ไป อัตราแต่ขนาดนี้ ไม่ต้องเล่นแล้วข้างนอกเข้ามาข้างในเลยใครมีสูตรใครมีเทคนิคอะไรก็แนะนำได้นะครับหรือว่า ในการลองเองเนี่ยก็เอามาให้พี่เขือลองได้ นี่แหละไหลแล้วหมวกสวยงามหูสวย เย็ดเช่ สวยจัด 4,032 ครับ สวยมาก 93% ครับลูกรัก ทำให้ผิดหวังน้อยครั้งมาก น้อยครั้งมากโอ้โห 6,000 แม่เจ้า 6,000 ครับเพื่อนๆ โคตรเอา มาโหดจัดนะครับ 1192 อันนี้ไม้70 5,000อ้าว2ไม้นะแบ่งเป็น2ไม้ ไป เบ็ด70ไม่เคยซื้อราคานี้ด้วย วันนี้ลองหน่อย สวย ไหลดีครับ 1,960 ไหลต่อไปครับอูซื้อมา 5,000 ได้คืนเลยเย็ดเค เย็ดเคได้128โอ้โห เชี่ย เฮ้ยวันนี้ กำนันหญิงแม่งมาโคตรโคตรดีอ่ะ ดีเกิน ดีแบบสัสๆโอ้โหเบ็ด70เอ้าลงเงียบไปเลย ทีเดียวจบ ไม้อื่นหมุนอื่นไม่ต้องลุ้นเลยอ่ะเบ็ด100ครับ ตันตัน 7,500 ไป เบ็ด100ครับตันตันอ่ะอันนี้ไม้ที่4นะส่วนใหญ่อ่ะพี่เขือจะไม่ซื้อถึง4ไม้นะครับ3ไม้ก็จะไปแล้ว อันนี้ลองแบ่งเป็น2ไม้ถ้าลงหัวก็ชิบหาย โอ้ยไม่ไหลต่อวะ ไหลให้หน่อยก็ไม่ได้ โอเค ดีนะ ยังไม่ถึง 7,500 นะครับ 4,000 ได้มา6,100อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ถ้า4ไม้ติดแล้วแตกนะครับ แสดงว่าวันนี้อัตราการแตกแม่งโหดมากนะทุกคน เนี่ยแตกด้วย 1360 วันนี้อัตราการแตกโหดมาก ถ้าเบ็ด100แตก ไม่โหดถ้าเบ็ด น้อยๆว่ะ เบ็ดยี่แตกโหดกว่าอีก โอเควันนี้พอละเดี๋ยวแม่งจะดึงกลับซะก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจกับพี่เขือ ด้วยนะฮะ สั่นกระดิ่งและแจ้งเตือนสำคัญที่สุดนะกดไว้จะได้กระเด้งไปเตือนเพื่อนๆที่ข้างหน้าเลยครับตอนที่พี่เขือลงคลิปนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ